โรงเรียนบ้านหนองมะงง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านหนองมะงง ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นก่อนประถมศึกษา และระดับชั้นประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายมนตรี ศรีแก้วก่ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองมะงง การบริหารจัดการโรงเรียนบ้านหนองมะงง ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน นำหลักแนวคิดและทฤษฎีทางการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ในการสร้างรูปแบบการบริหารจัดการที่เหมาะสมกับสภาวะปัจจุบันเพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และพันธกิจของโรงเรียน มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานภายในโรงเรียน กำหนดภารกิจหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงาน โดยได้มีการพัฒนาสถานศึกษาด้วยรูปแบบการบริหารฮอปริกโมเดล ขับเคลื่อนการบริหารงานโดยทฤษฎีเชิงระบบ และพัฒนาด้วยวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ นำมาใช้ในการดำเนินการบริหารงาน สี่ งาน ดังนี้ การบริหารงานวิชาการ จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการดำเนินชีวิต มาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย การบริหารงบประมาณ โรงเรียนจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสม การเสนอของงบประมาณ ยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบ ติดตามการใช้เงินและผลงานการระดมทรัพยากร ส่งเสริมสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษา บริหารการเงินสอดคล้องกับบัญชี จัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์สถานศึกษา การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเอง ด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ผลงานที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน กลุ่มโรงเรียนเมืองสามอ่าง เข้าไปแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน ห้า รายการ ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง ประเภททดลอง ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก สอง นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันร้อยมาลัยดอกไม้สด บกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก สาม นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก สี่ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ห้า นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงลูกทุ่ง ประเภทชายเดี่ยว ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬา กลุ่มโรงเรียนเมืองสามอ่าง จำนวน สอง รายการ ดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันวิ่งผลัด ห้าคูณยี่สิบ เมตร รุ่นอนุบาลชาย สอง การแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบ ปีหญิง จากการวางแผนและการดำเนินงานด้วยรูปแบบฮอปริกโมเดล นำมาใช้ในการทำงานและการทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน ตลอดจนได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด ทำให้คณะคุณครูและบุคลากรโรงเรียนมีขวัญและกำลังใจในการทำงาน ที่จะร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองมะงง ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และเป็นที่ยอมรับของชุมชนในการพัฒนาผู้เรียน ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป